ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าบิ๊กแบ็กที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทแถบชายป่าพอพ่อแม่ของบิ๊กแบ็กนั้นได้จากไปย้อนโรคซาแลนแตนตั้งแต่คราวที่บิ๊กแบ็กยังเป็นเด็กน้อยจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กใช้ชีวิตด้วยความลำบากแสนเข็ญอยู่คนเดียวมาตลอดบิ๊กแบ็กเป็นคนขยันและทำมาหากินด้วยการรับจ้างดำนารับจ้างลกมันต้นและรับจ้างเก็บกระเพและก็เฮ็ดหลายๆอย่างเพื่อนำเงินที่ใดมาแบ่งเบาภาระให้ตนเองนอกจากนั้นแล้วบิ๊กแบ็กยังมักเข้าป่าหาเห็ดและมักใส่เบ็ดใส่หมองอย่างม่วนซื่นตามภาษาคนอยู่ขอบเขตชนบทเนาะครับเนาะบิ๊กแบ็กมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าเสียงพวกเขาทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันสนิทสนมกันหลายและมักจะไปไสไปกันอยู่เสมอก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนทนากันออกไปว่าบิ๊กแบ็กเสียวช่วงนี้ก็เป็นฤดูผลเห็ดอยู่ในป่าคงจะเกิดหลายหนาดูโดยเฉพาะแม่นเห็ดเพาะเห็ดปวกและเห็ดละโงกโอ้ยเว้ามากแล้วจะแม่นกูอยากน้ำลายไหลเว้ยกูว่าพวกเฮาสองคนพากันไปเก็บบ่เสียวกูคิดอยากเพราะว่ามันเป็นอาหารจานโปรดของกู
กะหันตีเสี่ยวอาหารจานโปรดของกูคือกันมึงเป็นเสี่ยวของกูมึงมักจังใดกูก็มักแบบมึงหั่นล่ะเนาะ
การแนวนั้นตะหวาแต่กูมักไม่ห่างนางหมายมึงก็ยังมักน้ำกูอะอะอะ
โอ้ยอันอาหารกูบ่ได้มักน้ำมึงใดแต่ว่ากูมักสาวโสดซิ่งซิ่งต่างหาก
นั่นล่ะขั้นกูเอามึงก็ทำเป็นคือเมื่อวานเมื่อซืนนี่กูยังเห็นมึงลักไปหลินน้ำแม่หางข้างเฮือนกูอยู่ไปไปพากันไปหาเก็บเห็ดพอดีกว่าพอถ้ากูเว้าไปหลายๆยานมึงสิเครียดให้กูหันนะทั้งสองเมื่อสนทนากันแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ถือกระตาคนละหน่วยแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าซึ่งว่าป่าที่ทั้งสองกำลังจะไปนั้นมันก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลจากหมู่บ้านพ่อป้านใดและก็เป็นป่าที่ทั้งสองลึงเคยและมาเก็บของป่าอยู่ตลอดเมื่อทั้งสองมาหอดก้างป่าเหลอพวกเขาทั้งสองก็ได้ลอกเก็บเห็ดเพาะโดยความตั้งใจแต่บ่ว่าพวกเขาทั้งสองจะสอกหาเห็ดเพาะเพียงใดเสี่ยงกับบิ๊กแบ็กก็ได้เห็ดเพาะเพียงเล็กน้อยซึ่งว่ามันก็จะบ่พอกินอย่างแน่นอนก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนทนากันออกไปว่า
เสี่ยงเอ๋ยมึงก็ได้อยู่บ่อันเฮ็ดเพาะหัน
บ่เลยกูบ่ได้สามกูหลดตั้งใจหาเอาแถวหวาหาจนตาสวดแต่ก็ยังหาเห็ดเพาะบ่ได้อยู่เด้มึงเด้ได้จักเล็กจักหน่อยอยู่บ่เชียว
โอ้ยกูแห้งหายบ่ได้จักหน่อยเลยถ้าเป็นแบบนี้จะได้กินเห็ดเพาะน้ำเขาอยู่บ่จังไดเสียวสิหาต่อหรือสิกลับ
โอ้ยอันกูหันจังไดก็ได้ดอกเสียวแต่กูว่ามันกระเทินได้มาแล้วพวกเฮาไปหาต่อให้ใกล้จากบอนเก่าไปอีกบ่เสียวพอได้เล็กๆน้อยๆเติมกัน
เออคันมึงว่าแบบนั้นไปก็ไปที่เสียวพอได้อีกสองสามหน่วยเติมกัน
กะหันลาแต่ว่าพวกเฮาทั้งสองต้องได้แยกกันหาได้เสียวพวกเฮาจังสิได้แต่ถ้าพวกเฮาทั้งสองไปไกลมึงก็สิจื้อทางกลับอยู่บ่เสียว
โอ้ยเสียวเอ๋ยมึงบ่ควรเว้าแบบนี้ออกมาอันป้าแถบนี้หานบ่แม่นว่ากูขี้โม้ดอกกูยังหลับตากลับก็ยังได้
นั่นล่ะครับโดยความที่ทั้งสองบ่อยากกลับบ้านมือเปล่าพวกเขาทั้งสองจึงได้ตัดสินใจไปหาเห็ดเพาะใกล้จากบ่อนเก่าไปอีกโดยเทื่อนี้ทั้งสองได้แยกทางกันหาเพื่อที่พวกเขาจะได้เห็ดเพาะตามที่พวกเขาได้หวังไว้และเวลาก็ผ่านไปบ่พอเท่าใดท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กที่กำลังเลาะหาเห็ดได้หลงทางกลับบ้านเมื่อเป็นคือแนวนั้นบิ๊กแบ็กจึงได้เลาะหาเสี่ยงเสี่ยวของตนและก็เอิ้นหาเสี่ยงตั้งหลายครั้งแต่ก็บ่มีวี่แววว่าจะยินเสียงขานหาจากเสี่ยงเสี่ยวของตนเลยก่อนที่บิ๊กแบ็กจะจ่มพึมพำคนเดียวออกไปว่า
เอาแล้วตายละกู กูอุตส่าห์โม้ตั้งเยอะสุดท้ายก็ต้องมาหลงป่าเขาจนได้ป้านนี้บักเสี่ยงคงจะกลับก่อนกูเป็นแท้โอ้ยตายตายคักระบาดเน่เอ็ดเพาะกะบ่ได้หิวกะพ่อหิวเมื่อยกะพ่อเมื่อยละเสียจังได้กูจะได้กลับบ้านละเนี่ย
ตัดภาพมาที่เสียงเมื่อเห็นว่าใกล้จะมืดค่ำแล้วและตนเองก็ได้แยกทางกับบิ๊กแบกโดนเกินไปจังเฮ็ดให้เสี่ยงหูซึกเป็นห่วงบิ๊กแบกเพื่อนของตนเมื่อเป็นคือแนวนั้นเสี่ยงจึงได้ออกตามหาบิ๊กแบกเพื่อนของตนโดยความเป็นห่วงเสี่ยงได้ลอตามหาและได้เอื้อนหาบิ๊กแบกจนทั่วป่าแต่ก็บ่ได้ยินเสียงตอบหาจากบิ๊กแบกเลยก่อนที่จะจ่มพึมพำโดยความเป็นห่วงเพื่อนออกไปว่า
เอาแล้วบักเบกมันไปรอหาเห็ดเพาะอยู่แถบได้อีกกูหลเลาะหามันจนแทบตายแต่ก็หามันบ่เห็นหรือว่ามันจะได้เห็ดเพาะหลายแล้วกลับเมื่อก่อนกู้กับบ่จากแต่บ่ว่าตีมันจะได้เห็ดเพาะหลายเพราะว่ากู้เองกูก็ว่ากู้ละเก่งที่สุดในหมู่บ้านเรื่องหาเห็ดแต่ก็ยังหามันบ่ได้หรือว่าบักเบกมันสิลักกลับก่อนบ่จากขั้นสารกูกลับก่อนบ่รอแล้วนะ
นั่นล่ะครับโดยความที่เสี่ยงเลาะหาบิ๊กแบกจนทั่วป่าเป็นเวลาโดนแต่ก็บ่มีท่าทีว่าจะเห็นยังได้ตัดสินใจกลับบ้านโดยความเป็นห่วงเพื่อนเล็กน้อยส่วนบิ๊กแบกที่หลงป่าก็ยังวนไปวนมาเพื่อที่จะหาทางกลับบ้านแต่บ่ว่าจะหาทางกลับบ้านเพียงใดแต่ก็หาทางออกจากป่านี้บ่ได้อยู่ดีถึงแม้นว่าบิ๊กแบกจะสำนิสำนานป่าและได้เขามาในป่านี้ตั้งหลายครั้งแต่เทื่อนี้บิ๊กแบกได้ลอกเก็บเห็ดใกล้จากบ่อนเก่ามาหลายและเป็นป่าใหญ่อันตึบหนาอีกแถมมันก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกบ่สามารถจื้อทางกลับบ้านได้บ่ว่าบิ๊กแบกจะแนมไปทางใดทางใดก็เหมือนกับว่าป่าแห่งนี้คือกันไปหมดแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นบิ๊กแบกก็คงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆด้วยความอิดเมื่อยและอึดหิวจนในที่สุดบิ๊กแบกก็ได้เจอเข้ากับต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นหนึ่งซึ่งว่ามะม่วงหิมพานต์ต้นนี้มีหมากเพียงหมากเดียวบิ๊กแบกเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ดีใจหลายก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
โอ้ยมะม่วงหิมพานต์ต้นบักใหญ่แต่กลับมีหมากเพียงหมากเดียวจังใดกูสิอิ่มละบาดนี้
เฮ้อกะสร้างถอน
แต่จังใดก็ขอบใจเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถิ่นเจ้าฐานที่มอบสิ่งนี้ให้แก่ผมเพื่อประทังความหิวถึงว่ามันจะบ่เฮ็ดให้ผมอิ่มท้องแต่หมักม่วงหิมพานต์หมากนี้
คงจะสวยให้ผมหิวหน่อยลงเมื่อเว้าจบบิ๊กแบกก็ได้จับเอาหมากม่วงหมากนั้นมากินทันทีเมื่อกินเข้าไปแล้วบิ๊กแบกก็รู้สึกว่าหมากม่วงหิมพานต์หมากนี้กับมีรสชาติหอมหวานและนิ่มนวลเป็นอย่างมากก่อนที่บิ๊กแบกจะเว้าออกมาอีกว่าโอ้หมากม่วงหิมพานต์หมากนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ยแต่น่าเสียดายทั้งต้นมีแต่หมากเดียวเมื่อเว้าจบบิ๊กแบกโดยความเมื่อยล้าจึงได้เผลอหลับไปและในขณะที่บิ๊กแบกกำลังหลับอย่างแก็บจมอยู่นั้นบิ๊กแบกก็ได้ผันว่าตนเองนั้นได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีหน้าตาโสมงามยืนอยู่ข้างต้นมะม่วงหิมพานต์ที่เต็มไปด้วยหมากสุกเป็นจำนวนหลายบิ๊กแบกเมื่อเห็นคือแนวนั้นจึงได้ถามออกไปว่าผู้สาวผู้สาวผมขอถามแหน่เจ้าแม่นไผและมาจากไสจึงได้เข้ามาในป่าเลิกแห่งแหน่
ดิฉันอาศัยอยู่ในป่าเลิกนี่ล่ะเพื่อเผารักษาต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้
บิ๊กแบกเมื่อได้สนทนากับนางแล้วก็ฮู้สึกตกตะลึงกับความงามของหญิงสาวคนนี้จนเฮ็ดให้หัวใจของบิ๊กแบกเต้นแหงและทำตัวบ่ถูกหญิงสาวแปลกหน้าคนนี้เมื่อเห็นว่าบิ๊กแบกฮู้สึกเขินอายและทำตัวบ่ถูกจังเฮ็ดให้ตนเองฮู้สึกเขินอายเล็กน้อยก่อนที่จะตอบออกมาอีกว่า
ชายหนุ่มที่ได้เข้ามาในป่าเลือกแห่งนี้ได้ต้องแม่นชายหนุ่มที่ยังโสดและบ่มีแผนและบ่เคยผ่านหญิงสาวและแม่ฮ้างนางหม้ายมาก่อนเว้าง่ายๆคือว่าคุณยังโสดหั่นนะ
โอ้ยคันเว้าแบบนั้นก็ข่อยนี่เด้ทั้งโสดทั้งโสดบ่เคยผ่านหญิงสาวและแม่ฮ้างนางหมายมาจักเถือผ่านแต่มือของตัวเองฮะฮะฮะและข่อยก็ขอแนะนำชื่อเลยชื่อว่าบิ๊กแบกส่วนเจ้าเด้ชื่อว่าจังใด
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเลยดิฉันชื่อว่านางจำปาเพราะว่าดิฉันกำลังรอท่าชายหนุ่มที่โสดและฮักแท้และยังบ่เคยผ่านหญิงมาก่อนแต่ว่าผ่านมือของตนเองเล็กน้อยก็คงจะบ่เป็นหยัง
นั่นล่ะครับทั้งสองเริ่มรู้สึกต่อกันและก็เริ่มสนทนาถึงสารทุกข์สุขดิบกันหลายคืนและมีความสุขเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้มาหาบิ๊กแบกอยู่ที่บ้านเมื่อมาฮอดเฮือนของบิ๊กแบกก็พบว่าบ่เห็นบิ๊กแบกเลยเมื่อเป็นแนวนั้นเสี่ยงจะได้เอิ้นหาตั้งหลายครั้งแต่ก็บ่มีเสียงขานตอบจากบิ๊กแบกเสี่ยวของตนเลยเมื่อเป็นแนวนั้นเสี่ยงจังฮู้ทันทีเลยว่าบิ๊กแบกเสี่ยวของตนนั้นคงจะหลงป่าและก็สอกหาทางกลับบ้านบ่ได้อย่างแน่นอนก่อนที่จะเว้าด้วยความตกใจออกไปว่า
โอ้ยตายแล้วป้านนี่บักบิ๊กยังบ่ทันกลับบ้านมาเถือสงสัยมันคงสิหลงป่าเขาแล้วป้านนานเฮ็ดขี้โม้ใส่กูอีกว่าจือทางกลับบ้านใดโอ้ยบักบิ๊กเอ๋ยแล้วกูสิเฮ็ดจังไดละบาดนี้ไปบอกชาวบ้านช่วยออกตามหามึงดีกว่า
เมื่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้เอาชาวบ้านสองสามคนออกตามหาบิ๊กแบกที่หลงป่าด้วยความกังวลและเป็นห่วงเสี่ยวของตนเมื่อมาฮอดป่าเหลิกพวกเขาก็พากันเอิ้นหาบิ๊กแบกจนทั่วป่าแต่ก็หลายการตอบหาจากบิ๊กแบกจังเฮ็ดให้เสี่ยงและชาวบ้านพากันออกตามหาใกล้จากบ่อนเก่าไปอีกจนเป็นเวลาห้าหกวันแต่ก็บ่พบวี่แววว่าจะเห็นเสี่ยวบิ๊กแบกเลยก่อนที่พวกเขาจะเว้าออกมาว่ ห่วยห่วยพอเฮาออกตามหาบักบิ๊กแบ็กนี่ก็หาหกวันแล้วได้แต่ก็บ่มีท่าที่ว่าจะเห็นสงสัยบักบิ๊กแบ็กมันสิถืกผีเสืองบ่จักหรือว่ามันจะถืกเสือสิงกระทิงแลดกิน
โอ้ยมันบ่แม่นดอกเสือสิงอยู่ในป่านี่สิมีมาแต่ไสแต่ว่าถืกผีเสืองนี่ก็ยังคิดอยู่โอ้ยแต่มันก็คงจะเป็นไปบ่ได้ดอกแต่กูว่าบักบิ๊กแบกมันอาจจะหลงทางแล้วก็ย่างไปใกล้เรื่อยๆพวกเฮาจังออกตามหามันบ่เห็นจักเถือ
แต่กูว่ามันบ่แม่นดอกถึงว่ามันสิย่างไปตามป่าออกไปใกล้เรื่อยๆแต่ว่าพวกเฮาเองก็ออกตามหาจะทั่วป่าแล้วแต่ก็ยังบ่เห็นมันจักเทื่อหรือว่าบักบิ๊กแบกมันจะถืองูต้นน้อยๆกินมันเข้าไปแล้ว
เอออีหยังสิกินมันแล้วก็ยาตอนนี้มันก็ใกล้จะค่ำแล้วพอเฮาพากันกลับบ้านก่อนมื้อหน้าจะระดมคนหลายกว่านี้ออกตามหาเพื่อที่จะมีโอกาสพบเห็นบิ๊กแบกหลายกว่านี้
เมื่อเว้าจบเสี่ยงพร้อมด้วยชาวบ้านก็ได้พากันกลับบ้านไปส่วนบิ๊กแบกก็อาศัยอยู่กินกับนางจำปาอยู่ในป่ามะม่วงหิมพานต์อย่างมีความสุขโดยที่บิ๊กแบกบ่ฮู้เลยว่าเสี่ยงเสี่ยวของตนพร้อมด้วยชาวบ้านออกตามหาตนแทบจะพลิกแผ่นดินบิ๊กแบกและจำปาได้ตกลงเป็นผัวเมียกันและอาศัยอยู่ต้นกกมะม่วงหิมพานต์แห่งนี้ด้วยความเต็มใจก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
บิ๊กเอ๋ยดิฉันฮักคุณหมาคุณเดฮักดิฉันเหมือนดังดิฉันฮักคุณอยู่บ่จ้า
ฮักแท้ผมก็ฮักคุณหมาผมจะบ่ถิ่มคุณไปไสผมจะอยู่กับคุณ
ถ้าคุณฮักดิฉันให้คุณรักษาพลบาทต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ไว้ให้ดีมันใช้พุนหดน้ำอย่างทนุถนอมและที่สำคัญห้ามปันใจให้หญิงสาวคนอื่นโดยเด็ดขาดถ้าคุณมีใจหรือปันใจให้คนอื่นต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ก็จะเหี่ยวแห้งลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะตายไปในที่สุด
ได้จ้าผมจะรักษามะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ไว้ให้ดีเพราะว่าผมฮักคุณเพียงคนเดียวและผมก็จะบ่มีวันปันใจให้คนอื่นโดยเด็ดขาดเชื่อใจผมได้เลยเมื่อพวกเขาสนทนากันแล้วทั้งสองก็ได้พากันพักผ่อนเช้าวันถัดไปซึ่งก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วที่บิ๊กแบกอาศัยอยู่ในป่าและอยู่กินกับจำปาเมียของตนอย่างมีความสุขก่อนที่จำปาผู้เป็นเมียจะเว้าออกมาว่า
บิ๊กแบ็กเอ๋ยดิฉันจะบอกคุณอีกเทื่อนึงเด้อว่าดิฉันฮักคุณมาแม้แต่ชีวิตของดิฉันดิฉันก็มอบให้คุณได้และมื้อนี้มันก็เป็นมื้อสุดท้ายที่พวกเฮาทั้งสองจะได้อยู่ด้วยกัน
นั่นล่ะครับบิ๊กแบกเมื่อได้ยินแนวนั้นก็มีท่าทีตกใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะถามจำปาผู้เป็นเมียออกไปว่าเอาคุณคุณบอกแบบนั้นมันเกิดหยังขึ้นเด้หนอ
มันเป็นกฎของสวรรค์มอบให้ดิฉันเป็นเมียของคุณได้เพียงเจ็ดวันและนี้ก็ได้เจ็ดวันแล้วดิฉันก็จะกลับไปเทิงสวรรค์คุณยังจำที่ดิฉันบอกให้อยู่บ่ว่าคุณจะดูแลต้นมะม่วงหิมพานต์ไว้ให้ดี
ได้ผมจำได้โดยการใส่พุนหดน้ำเป็นประจ
ดีหลายถ้าหากว่าคุณเอาใจใส่ดูแลหดน้ำต้นมะม่วงหิมพานต์ด้วยความฮักและเมื่อมันเติบใหญ่จงให้คุณรอท่ามันเป็นหมากจนได้จำนวนเจ็ดหมากและเมื่อฮอดตอนนั้นดิฉันจะกลับมาหาคุณและอาศัยอยู่นำคุณแล้วพวกเราทั้งสองจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ได้ผมสัญญาว่าจะฮักคุณตลอดไปและถ้าผมผิดสัญญาขอให้งูพิษกัดและถือเสือขาบไปกินทันที
เมื่อเว้าจบจำปาก็ได้มอบแหวนให้บิ๊กแบกก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
คุณจงรักษาแหวนนี้ไว้ให้ดีเด้อแหวนนี้จะช่วยให้คุณปลอดภัยและหลุดพ้นออกจากอันตรายทั้งปวง
เมื่อสิ้นคำของจำปาจำปาก็ได้เลือนล่างหายไปหลังจากนั้นบิ๊กแบกก็ได้มื่นตาขึ้นมาพร้อมน้ำตาไหลอยู่ข้างต้นมะม่วงหิมพานต์จังเฮ็ดให้บิ๊กแบกนั้นฮู้เมื่อขิงว่าตนเองนั้นผันไปแต่ความผันดังกล่าวคือเรื่องจริงเอาแท้เพราะว่านิ้วมือของตนกับมีแหวนสวมใส่เมื่อเป็นแนวนั้นบิ๊กแบกจึงแน่ใจว่าเรื่องเล่าที่ตนพบมานั้นเป็นเรื่องจริงก่อนที่บิ๊กแบกจะจับเอาเบี้ยหมากม่วงแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะนำเอาต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ไปปลูกและในขณะที่บิ๊กแบกกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั้นก็ได้เกิดสิ่งที่บ่คาดคิดเพราะมีงูโตใหญ่ได้เลื้อยเข้ามาขวางทางหวังจะทำหายบิ๊กแบกเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ตกใจหลายไล่จังใดมันก็บ่ไปก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
น้องจำป้าเอ๋ยช่วยผมด้วยงูมันจะตอดผม
นั่นล่ะครับเมื่อสิ้นคำของบิ๊กแบกก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะว่างูโตใหญ่นานได้เลื่อยหนีด้วยบ่ทราบสาเหตุ
หลังจากนั้นบิ๊กแบกก็ได้ฮีบพาวเดินทางกลับบ้านต่อ
ก็บังเอิญไปเจอกับเสือโคร่งโตใหญ่เข้ามาหาหวังจะกินบิ๊กแบกบิ๊กแบกเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ได้เว้าออกมาอีกว่า
น้องจำป้าเอ๋ยช่วยผมด้วยเสือมันสิกินผม
เมื่อสิ้นคำของบิ๊กแบกก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะว่าเสือโตใหญ่ได้หีบหนีเข้าป่าไปยังเฮ็ดให้บิ๊กแบกดีใจหลายก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
โอ้แหวนนี่มันสั่งมหัศจรรย์ยิ่งหนาผมต้องขอบคุณน้องจำป้าหลายๆเลยนะแต่ถ้าบ่มีแหวนของน้องผมก็คงจะตายแต่เจอกับงูพุ่นลาไปเฮาจะกลับบ้านไปด้วยกัน
จนในที่สุดบิ๊กแบกก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยท่ามกลางสายตาของเสียงและชาวบ้านที่รอท่าอยู่ที่บ้านพวกเขาต่างก็พากันดีใจที่บิ๊กแบกกลับมาฮอดเฮือนได้เองและก็อยากรู้ว่าบิ๊กแบกกลับมาฮอดเฮือนได้จังใดและเกิดหยังขึ้นกับบิ๊กแบกแต่ว่าบิ๊กแบกก็บ่ได้ตอบหยังหลายตอบเพียงแค่ว่าตนเองได้เผลอหลับไปอยู่ในป่า
เป็นเวลาหลายวันจนบ่ฮู้วันฮู้เดือนเลยเมื่อฮู้สึกตัวก็ฮีบพาวออกมาจากป่าแล้วก็กลับมาฮอดบ้านเหมือนดังที่ทุกคนเห็นนั่นล่ะหลังจากนั้นเสี่ยงและชาวบ้านก็ได้พากันกลับบ้านด้วยความสงสัยว่าบิ๊กแบ็กนั้นเจอเข้ากับอีหยังกันแท้เมื่อชาวบ้านไปหวีดบิ๊กแบ็กก็นำต้นมะม่วงหิมพานต์มาปลูกไว้ที่หน้าบ้านพร้อมดูแลรักษาใส่ฝุ่นหดน้ำเสาแรงทุกๆวันเพื่อที่จะให้ต้นมะม่วงเติบใหญ่และเป็นหมากไว้ไหวเพื่อที่ต้นจะได้อยู่กับจำปาเมียของต้นเสียถีจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้หลายเดือนในที่สุดหมากม่วงก็เป็นหมากสามสี่หมากจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกดีอกดีใจเป็นอย่างมากพอถ้าครบเจ็ดหมากตามที่จำปาเมียของต้นได้เว้าไว้จำปาเมียของต้นก็จะกลับมาอยู่กับต้นตลอดชีวิตก่อนที่บิ๊กแบกจะเว้าด้วยความดีใจออกมาว่าเป็นหมากไว้ๆเด้อหลูอีกสองสามหมากก็เท่านั้นจำปาเมียของพ่อก็จะกลับมาอดเอาอีกสักนิดโอ้ยเว้ามาจะแม่นคิดฮอดจำปาที่ฮักแท้เด้เช้าวันถัดไปบิ๊กแบกก็ได้เขาไปเก็บผักป่าอยู่แคมป์ป่าท้ายหมู่บ้านในระหว่างทางบิ๊กแบกก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีหน้าตามอมแมมเดินเข้ามาหาตนและมีท่าทางสถานย่านกลัวเป็นอย่างหมาบิ๊กแบกเมื่อเห็นคือแนวนั้นจังได้ถามออกไปว่าน้องแม่นไผมาทางนี้ได้จังใดคือตาตีตาโหลนคือกับว่าย่านกลัวอีหยังมานี่
ดิฉันได้เดินทางเข้าป่ากับพ่อเพื่อมาเที่ยวชมป่าก็บังเอิญมีเสือโคร่งโตใหญ่ได้ขับไล่ดิฉันกับพ่อหวังจะคุบกินดิฉันจึงได้แล่นหนีเอาชีวิตรอดและตอนนี้พ่อของดิฉันพร้อมด้วยพรรคพวกจะเป็นแนวใดถูกเสือกินไปแล้วก็บ่ฮู้
บิ๊กแบ็กเมื่อได้ยินแนวนั้นก็หูซึกสงสารก่อนที่จะตอบออกไปว่าโอ้เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเอาล่ะไปพักเศร้าอยู่เฮือนของผมก่อนแล้วก็ถาพังข่าวจากชาวบ้านว่าพ่อของคุณพ่อพักพวกจะเป็นแนวใดหลังจากนั้นผมจะไปรายงานพ่อบ้านให้ระดมคนออกตามหาซวยอีกแหง
ขอบใจหลายๆเด้อคุณคนหล่อ
หลังจากนั้นบิ๊กแบ็กก็ได้พาหญิงสาวแปลกหน้ามาที่บ้านของตนเมื่อมาฮอดบิ๊กแบ็กก็ได้จัดแจ้งสถานที่ให้หญิงสาวได้อาบน้ำอาบท่าให้ต้นตัวสะอาดส่วนบิ๊กแบ็กเองก็มาหนึ่งเขาแต่งกินล่อถาเมื่อแต่งกินแล้วแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้มานั่งกินเขาหญิงสาวที่แต่งหน้าแต่งตาแล้วแล้วก็มีหน้าตาที่แสนหวานและก็น่าฮักเป็นอย่างมากบิ๊กแบ็กเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็ตกตะลึงตาค้างกับความงามของหญิงสาวบิ๊กแบ็กบ่คิดเลยว่าหญิงสาวที่มีหน้าตาและต้นตัวม่อมแมมจะสวยงามและน่าฮักถึงเพียงนี้และในขณะที่พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันบิ๊กแบ็กก็เมอลอยตาจ้องมาที่หญิงสาวแปลกหน้าด้วยความตื่นเต้นและอ่อนไหว หญิงสาวเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็หูซึกเขินเล็กน้อยก่อนที่จะเว้าออกมาว่า
คุณ คุณเป็นหยังคือเหม่อลอยแบบนี้
เออผมขอโทษคือว่าผมละเมอไปหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็สนทนากันถึงสารทุกข์สุขดิบอย่างม่วนซื่นจนเวลาใกล้ค่ำบิ๊กแบ็กก็นึกขึ้นได้ว่าตนเองนั้นยังบ่ทันได้หดน้ำมะม่วงหิมพานต์เลยบิ๊กแบ็กจึงได้หีบพาวไปหดน้ำต้นมะม่วงทันทีนั่นล่ะครับความงามของหญิงสาวคนนี้เฮ็ดให้หัวใจของบิ๊กแบ็กสั่นไหวและก็เต้นแห้งเป็นอย่างมากจนจะเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กเกือบลืมหดน้ำต้นมะม่วงหิมพานต์ของตนจนมาหอดก้างเดิกบิ๊กแบ็กจังได้มีโอกาสได้สนทนากับหญิงสาวแปลกหน้าที่ต้นซวยไว้ถึงสารทุกข์สุขดิบกันอีกครั้งอย่างเพลิดเพลินพวกเฮาทั้งสองก็ล่มกันมาได้นานแล้วแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันหูซื่อของคุณเลยคุณซื่อแนวใดหนอ
โอ้ ดิฉันชื่อสวยนะ ละคุณเดชื่อว่าแนวใด
ผมซื่อบิ๊กแบกยินดีที่ได้ฮู้จักกับคุณเด้อเมื่อสนทนากันแล้วบิ๊กกับสวยก็ได้พากันไปนอนที่ของไผของมันเช้าวันถัดไปทั้งสองก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าสวยได้เฮ็ดเวียกสวยบิ๊กแบกทุกอย่างยังเฮ็ดให้ชาวบ้านที่เห็นต่างก็พากันคิดไปตามๆกันว่าบิ๊กแบกนั้นมีเมียไปแล้วแต่ว่าบิ๊กแบกกับสวยก็บ่ได้คิดหยังเพราะถ้าจะอธิบายให้ชาวบ้านฟังพวกเขาก็คงจะบ่เชื่อบิ๊กแบ็กกับสวยจึงได้ปล่อยเลยตามเลยและโดยความที่ทั้งสองอยู่เฮือนหลังเดียวกันเป็นเวลาหลายวันเติบและได้อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันจังเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองมีใจให้แก่กันจนในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็ฮักกันเขาจนได้และได้ตกลงป้งใจเป็นผัวเมียกันนับตั้งแต่นั้นมาและได้สัญญากันว่าจะฮักกันตลอดไปนับแต่นั้นมาบิ๊กแบ็กก็บ่ได้หดต้นหมักม่วงหิมพานต์นั่นอีกเลยจังเฮ็ดให้ต้นหมักม่วงเหี่ยวแห้งลงเรื่อยๆและบิ๊กแบ็กคงจะเหมิดหานางจำปาเขาไปแล้วจริงๆเว้ามากกับไปตาสงสารจำปาเนาะครับเนาะจนอยู่มามือหนึ่งเสนาอามาตย์พร้อมด้วยทหารแห่งเมืองศรีวิไลได้ออกตามหาเจ้าหญิงซึ่งว่าเจ้าหญิงที่เราเสนาตามหานั้นก็คือสวยเมียของบิ๊กแบ็กนั่นเองจังเฮ็ดให้ชาวบ้านทั้งหลายต่างก็พากันนับถือเจ้าหญิงทั่วหนาหลังจากนั้นเจ้าหญิงสวยก็ได้เอาเสี่ยงไปอยู่ในพระราชวังน้ำจังเฮ็ดให้ชาวบ้านต่างก็พากันอิจฉาบิ๊กแบ็กหลายที่ได้เมียไปถึงเจ้าหญิงเมื่อมาหอดพระราชวังเจ้าหญิงสวยก็ได้เล่าเรื่องเล่าทั้งหมดให้ผู้เป็นพ่อและแม่พังพญาผู้เป็นพ่อเมื่อได้พังก็บ่พอใจเล็กน้อยก่อนที่จะถามบิ๊กแบ็กออกไปว่ามึงได้อยู่กินกับลูกสาวของกูตั้งด้นเติบแล้วมึงมีทรัพย์สมบัติอันใดที่จะมาสู่ขอเอาลูกสาวของกูบิ๊กแบ็กเมื่อได้ยินแนวนั้นก็บ่ได้คิดหยังก่อนที่จะเอาแหวนที่จำป้าหายแล้วก็ซุบใส่มือของเจ้าหญิงสวยทันทีก่อนที่จะตอบพญาออกมาว่าผมเองก็แค่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไป สมบัติของผมก็มีเพียงแหวนวงเดียวเท่านี้ล่ะพญาเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็พอใจเป็นอย่างมากจังได้มอบลูกสาวให้บิ๊กแบกเป็นผัวเมียกันอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้นมาจังเฮ็ดให้เรื่องเล่าวดังกล่าวได้โด่งดังและซาลือไปไกลจนทั่วบ้านทั่วเมืองตัดภาพมาที่เสียงเมื่อหูข่าวของเพื่อนสนิทที่ได้เมียเป็นถึงเจ้าหญิงจังเฮ็ดให้เสียงดีอกดีใจหลายด้วยความที่เสียงคิดถึงเพื่อนจังได้มานั่งเล่นที่เฮือนของบิ๊กแบกและในขณะที่เสียงกำลังนั่งเล่นอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้นเสียงก็เห็นว่าต้นมะม่วงหิมพานต์ของบิ๊กเหี่ยวแห้งใกล้จะตายก่อนที่เสียงจะเว้าออกมาว่า
เอาต้นมะม่วงหิมพานต์ของบักบิ๊กตะหวานี่บักบิ๊กมันบ่อยู่แล้วมันเลยบ่ได้หดน้ำให้เจ้าซ้ำเจ้าคงจะขาดน้ำและหิวน้ำหลายหนอจังได้เหี่ยวแห้งจนใบเหลืองแบบนี้เดี๋ยวข่อยสิหดและรักษาเจ้าเองเจ้าจะบ่ขาดน้ำอีกต่อไป
นับแต่นั้นมาเสี่ยงก็ได้หดน้ำต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนี้แทบทุกๆวันแต่ว่าต้นมะม่วงต้นนี้ก็ยังเหี่ยวแห้งลงและบ่พื้นขึ้นมาเลยส่วนบิ๊กแบกที่เสวยสุขกับสวยอยู่ในพระราชวังบ่พอเท่าใดพญาผู้เป็นพ่อก็ได้ส่วนบิ๊กแบกเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ซึ่งว่าบิ๊กแบกนั้นก็ตกลงโดยบ่ได้ขัดใจพญาผู้เป็นพ่อแต่อย่างใดเมื่อมาฮอดก้างป่าเลิกบิ๊กแบกก็ได้โซ่ผลงานการล่าสัตว์อย่างเต็มที่จังเฮ็ดให้พญาย่องย่อและถือใจเป็นอย่างมากเพราะว่าได้สัตว์เป็นจำนวนหลายก่อนจะกลับพระราชวังบิ๊กแบกก็อยากโซ่กันล่าหมูป่าให้พญาเบิงด้วยการจับหมูป่าโตเป็นเป็นและในขณะที่บิ๊กแบกกำลังคอยจอบเพื่อที่จะจับเอาหมูป่านั้นก็เกิดเรื่องที่บ่คาดคิดเพราะมีงูโตใหญ่ได้กัดเข่าที่ขาของบิ๊กจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกล้มพุบลงดินด้วยความเจ็บปวดพญาเมื่อเห็นคือแนวนั้นกำลังจะสั่งทหารไปสวยแต่ก็สวยบ่ทันเพราะมีเสือโคร่งโตใหญ่ได้กระโดดเข้ามาแล้วก็คุบเอาบิ๊กแบกที่นอนเจ็บเจียงตายแล้วก็คาบแกเอาบิ๊กไป จังเฮ็ดให้บิ๊กแบกจบชีวิตลงด้วยความเวทนาด้วยการเป็นอาหารของเสือนั่นล่ะครับที่บิ๊กแบกถืกงูกัดแล้วก็ถืกเสือคาบไปกินก็เพราะบิ๊กแบกบ่มีแหวนของจำปาที่ช่วยต้นไว้เหมือนดังข้าวก่อนนอกจากนั้นบิ๊กแบกยังได้ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับจำปาว่าจะรักษาต้นหมากม่วงส่วนแหวนที่จะช่วยเหลือตนเองไว้บิ๊กแบกก็เอาไปให้คนอื่นจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกตกอยู่ในชะตากรรมแบบนี้โดยการถืกงูพิษกัดแล้วก็ถืกเสือคาบไปกินตามที่บิ๊กแบกได้สัญญาไว้เมื่อคราวก่อนเมื่อเจ้าหญิงสวยได้ฮู้ข่าวว่าผัวของตนตายไปแล้วนางก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากจนกินบ่ได้อยู่บ่เป็นและก็เกิดเรื่องที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะว่าแหวนที่บิ๊กแบกสวมใส่มือสวยนั้นได้แตกสลายแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาของสวยจังเฮ็ดให้สวยแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมากตัดภาพมาที่เสียงเมื่อฮู้ข่าวว่าบิ๊กแบกเพื่อนของตนตายไปแล้วก็ฮู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากแต่เพื่อระนึกถึงบิ๊กแบกเสียงยังคงโหดต้นมะม่วงหิมพานต์ของบิ๊กแบกตลอดเป็นประจำโดยบ่ได้ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด จนในที่สุดต้นมะม่วงหิมพานต์ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งจังเฮ็ดให้เสี่ยงดีใจหลายจนเวลาผ่านไปได้หลายเดือนต้นมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นหมากอีกครั้งซึ่งครบหมากที่เจ็ดพอดีจังเฮ็ดให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะต้นหมากม่วงที่เสี่ยงหดแทบทุกวันได้สลายและกลายเป็นหญิงสาวได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของเสียงจังเฮ็ดให้เสียงตกใจและดีใจไปตามๆกันนั่นล่ะครับจำปาได้เกิดใหม่อีกครั้งและก็ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่ตอนนี้นางก็จำอดีตที่ผ่านมาบ่ได้แล้วนับแต่นั้นมาเสียงก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้นางว่าจำปีหลังจากนั้นทั้งสองก็ค่อยๆทำความรู้จักกันและได้ปลูกต้นไม้ร่วมกันและก็รักษามาโดยกันเรื่อยๆจนในที่สุดทั้งสองก็ฮักกันและตกลงปลงใจกันเป็นผัวเมียและได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปอย่างนิรันดรจบบริบูรณ์